วาไรอนนะ ผีหัวเราะ เสียงหัวเราะที่ชวนขนลุก และจะติดหูไปจนวันตาย วาไรอนนะ หรือผีหัวเราะ เป็นผีที่มีลักษณะเหมือนหญิงสาววัยรุ่น หรือชายหนุ่มธรรมดา พบได้ตามหุบเขา เฉพาะในวันที่หนึ่ง เก้า และสิบเจ็ดของทุกเดือน ทำให้มีคำเตือนอย่างเคร่งครัดว่า ห้ามทุกคนเดินทางเข้าป่าในวันดังกล่าวเด็ดขาด คนที่เจอผีหัวเราะ จึงมักจะเป็นนักเดินทางต่างแดน หรือคนที่ไม่ฟังคำเตือน แม้จะไม่มีทางหลบเลี่ยง แต่หลายคนก็บอกว่า บางครั้งก่อนที่ผีหัวเราะจะปรากฏตัว พวกเขาจะได้ยินเสียงหัวเราะของมันจากระยะไกลก่อน แม้จะมีรูปลักษณ์ดูไม่อันตราย แต่คนส่วนใหญ่ที่พบเห็นผีหัวเราะ ก็จะต้องโดนคำสาป ใครก็ตามที่เห็นผีหัวเราะ จะเกิดอาการอยากยิ้ม และอยากหัวเราะตามไปด้วย แต่เมื่อผีหัวเราะหายไปแล้ว คนคนนั้นก็จะหัวเราะไม่หยุด หัวเราะจนเริ่มหายใจไม่ทัน ล้มลงไปกับพื้น และเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจ ส่วนบางรายที่สามารถต่อสู้กับอาการอยากหัวเราะได้ ก็จะพบจุดจบอีกแบบ นั่นก็คือ เสียงหัวเราะของผีหัวเราะจะตามหลอกหลอนคนคนนั้นไปตลอดกาล และมองเห็นภาพหลอนว่า สิ่งต่างๆรอบตัวกำลังหัวเราะเยาะใส่ ทำให้เกิดอาการเสียสติ หรือปวดศีรษะอย่างรุนแรง จนสุขภาพค่อยๆทรุดโทรมและเสียชีวิตไปใน สองสาม วันให้หลัง ไม่มีใครรู้ว่าผีหัวเราะมีที่มาอย่างไร แต่มีตำนานเกี่ยวกับผีหัวเราะเรื่องหนึ่งเล่าว่า มีชายหนุ่มคนหนึ่งเดินทางเข้าป่าตามลำพัง โดยไม่สนใจคำเตือนของชาวบ้านเรื่องผีหัวเราะ เขาเข้าไปล่าสัตว์ และพบเจอกับหญิงสาวหน้าตางดงามคนหนึ่งในป่าลึก หญิงสาวคนนั้นก็ส่งยิ้มให้ เขาก็ยิ้มตาม หญิงสาวหัวเราะ เขาก็หัวเราะตาม เสียงหัวเราะของเธอค่อยๆดังขึ้น และแปลกขึ้นเรื่อยๆ ตอนนั้นเองชายหนุ่มเริ่มรู้สึกว่า เขาไม่สามารถห้ามปากตัวเองที่กำลังหัวเราะได้ ทั้งยังรู้สึกว่าสิ่งต่างๆรอบตัว เช่น ต้นไม้ ก้อนหิน แม่น้ำ หรือแม้แต่สายลม ก็สะท้อนเสียงหัวเราะอันน่าขนลุกของหญิงสาวไปทั่ว ชายหนุ่มจึงวิ่งหนีออกจากป่าด้วยความหวาดกลัว ทว่าหลังจากนั้นทั้งชีวิตของชายหนุ่มก็ไม่เคยสงบสุขอีกเลย ในหูของเขาเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะของหญิงสาวคนนั้น ซึ่งดังไม่หยุด ไม่ว่าจะทำอย่างไรก็รักษาไม่ได้ ชายหนุ่มต้องพบกับความทุกข์ทรมาน ไปจนกระทั่งวันที่เขาตายจากโลกนี้ไป
นางสาวหนูนิดกับผีร้อยปาก นางสาวหนูนิดเป็นเด็กสาวมัธยมอายุ สิบแปด ปี เธอเป็นคนอัธยาศัยดี ช่างพูดช่างเจรจา และเข้ากับคนง่าย แต่ทว่าข้อเสียที่ร้ายแรงที่สุดของเธอนั้น ที่ทำให้เพื่อนๆหลายๆคนไม่อยากจะคบหา นั่นก็คือเธอเป็นคนขี้โกหก ชอบเล่าเรื่องโกหกให้เพื่อนๆฟัง หนูนิดคิดในใจว่าเวลาเล่าเรื่องโกหก เธอจะสามารถสร้างสรรค์เรื่องราวให้เป็นดั่งที่เธอต้องการได้ ไม่เหมือนกับเรื่องจริงที่แสนจะน่าเบื่อ ไม่มีอะไรหวือหวา เล่าไปก็ไม่มีใครสนใจฟัง พอเล่าเรื่องดีๆ ทุกคนก็ไม่สนใจฟัง แต่พอเป็นเรื่องแย่ๆ ข่าวเสียๆหายๆของใครสักคน ทุกคนก็รีบเข้ามาเม้าท์มอย จับกลุ่มกันทันที แล้วฉันจะเล่าเรื่องจริงไปทำไมล่ะ หนูนิดคิดแบบนั้น โดยไม่รู้ว่าเรื่องโกหกของเธอทำให้ใครหลายคนต้องเสียใจ เสียน้ำตามาแล้ว เพราะผลประโยชน์ที่ได้จากการโป้ปดนั้น หอมหวานจนบดบังสำนึกชั่วดีไปหมด เพื่อนๆบางคนก็พยายามห้ามปราม นี่ เลิกกระจายข่าวลวงๆแบบนี้เหอะ เลิกใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็โกหกได้แล้วนะ มันไม่ดีเลยนะ ฮึม อย่ามายุ่งหน่อยเลย เธออิจฉาฉันละสิ ฉันน่ะ พูดเก่ง คุยสนุก อัธยาศัยดี มีแต่คนสนใจเยอะแยะ คืนหนึ่ง หนูนิดตื่นขึ้นมากลางดึกเพราะอยากเข้าห้องน้ำ ตอนที่เธอเดินผ่านกระจกบานใหญ่ หางตาของเธอเหลือบไปเห็นว่ามีสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวบนแขนของเธอมีปากโผล่ขึ้นมา เอ้ย หนูนิดสะดุ้ง และเมื่อมองที่แขนของตัวเอง ก็พบว่าแขนยังปกติดีอยู่ ไม่มีปากหรือสิ่งผิดปกติอะไรเลย โถเอ้ย แค่ตาฝาดไปเอง ตกใจหมดเลย หนูนิดไม่ได้คิดอะไร วันต่อมาเธอก็ยังใช้ชีวิตตามปกติ ยังคงไม่เลิกนิสัยขี้โกหก ชอบสร้างข่าวลือผิดๆ ทำให้เพื่อนที่มีค่อยๆร่อยหรอลงไปเรื่อยๆ เพราะรับพฤติกรรมของหนูนิดไม่ไหวนั่นเอง นี่เธอ เธอไปว่าเยลลี่นอกใจแฟนได้ยังไงอะ รู้ไหม ตอนนี้เยลลี่กับแฟนอะทะเลาะกันใหญ่โตแล้ว อืม ฉันก็เคยเห็นเขาคุยละลิกละลีกับผู้ชายคนอื่นที่ไม่ใช่แฟนแบบสนิทสนมมากเลยนะ อืม แบบนี้นะ ถ้าไม่เรียกว่านอกใจแล้วจะเรียกว่าอะไรล่ะจ๊ะ มันก็เรื่องของเขาสองคนปะ เธอใส่ร้ายโกหกว่าเยลลี่นอกใจแฟน รู้ไหมว่าคนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะคำโกหกของเธอเนี่ยมันมากขนาดไหน ก็ถ้าไม่ได้ทำจริงแล้วจะกลัวอะไร เดี๋ยวก็คืนดีกันเองแหละ ระวังไว้เถอะ เอาแต่พูดโกหกแบบนี้จะไม่มีใครเชื่อถือ ไม่มีใครอยากคุยด้วย เมื่อได้ยินคำพูดของหนูนิด เพื่อนก็รู้แล้วว่าเตือนยังไงเธอก็คงไม่ฟัง ต้องปล่อยให้หนูนิดได้รับบทเรียน หรือเจอปัญหาเพราะความโกหกของตัวเอง คืนถัดมา หนูนิดตื่นขึ้นมากลางดึก เพราะรู้สึกอึดอัด ระคายตัว นอนไม่หลับ ทั้งเจ็บและคัน เหมือนถูกอะไรมาไชที่แขนของเธอ เธอขยับไปเปิดไฟหัวเตียง เมื่อแสงไฟส่องสว่างขึ้น เธอก็กรีดร้องโหยหวน บนแขนทั้งสองของเธอนั้น มีปากมากมายติดอยู่เต็มไปหมด เล็กบ้างใหญ่บ้าง ปากเหล่านี้กำลังพูดคำที่เหมือนกับที่เธอเคยพูด หนูนิดตกใจกลัวจนน้ำตาไหล พึมพำซ้ำไปซ้ำมาว่า ไม่นะ นี่มันคือความฝัน มันคือฝันร้าย ตื่น ตื่นสิ ตื่น เธอหลับตาและลืมตาหลายครั้ง แต่ปากนั้นก็ยังอยู่ที่เดิม มิหนำซ้ำ เหมือนกับว่ามันจะจับได้ว่าเธอกลัว ปากนั้นก็เหยียดยิ้มและหัวเราะเสียงดัง ราวกับเยาะเย้ยเธอ <laughs> โกหกอีก โกหกอีก <laughs> หนูนิดกรีดร้องและขังตัวเองอยู่ในห้อง เธอใส่เสื้อแขนยาวปิดแขน และนอนเอาผ้าห่มคลุมทั้งตัว เพื่อปกปิดปากนั้น ไม่เปิดไฟและปิดม่าน ทำให้ดูอึมครึม หม่นหมองสะท้อนถึงอารมณ์ของเธอ แม้พ่อแม่จะมาถามด้วยความเป็นห่วง เธอก็ไม่ให้เข้าใกล้ และบอกว่าป่วย ถ้ามันไม่หาย จะทำยังไง ทุกคนต้องหาว่าเธอเป็นปีศาจ เป็นสัตว์ประหลาด ต้องฆ่าเธอทิ้งแน่ๆ หนูนิดร้องไห้อย่างหนัก จนเผลอหลับไปตอนไหนก็ไม่รู้ ผ่านไปพักใหญ่ เธอสะดุ้งตื่นขึ้นมา ปลอบใจตัวเองว่า ฝันไป ฝันไป แต่เมื่อถลกแขนเสื้อขึ้นมา ก็ยังพบปากเหล่านั้นติดอยู่อย่างหนาแน่น ราวกับว่าจะไม่มีวันหายไป เธอเริ่มสังเกตการเปลี่ยนแปลงบางอย่าง ดูเหมือนว่าขนาดของมันจะเล็กลงนะ ขนาดของปากหดเล็กน้อย บางอันที่เล็กมากๆ ก็ดูเหมือนจะหายไปแล้ว เฮ้ย แต่ว่าฉันก็ไม่ได้ทำอะไรที่แปลกไปจากเดิมเลย ทำไมมันหดลงได้ล่ะ หนูนิดพยายามเค้นสมองหาความเป็นไปได้และคำอธิบาย จู่ๆก็นึกขึ้นมาว่า หรือจะเป็นเพราะว่าฉันไม่ไปโรงเรียน แล้ววันนี้ฉันไม่ได้โกหก เมื่อคิดถึงต้นตอของสิ่งประหลาดเหล่านี้แล้ว หนูนิดก็ย้อนนึกถึงพฤติกรรมของตัวเองที่ผ่านมา นี่เราทำผิดไปจริงๆด้วย เราโกหกแล้วทำให้คนอื่นเขาเดือดร้อน หนูนิดคิดถึงคำบ่นของเพื่อนๆ เลิกกระจายข่าวลวง เลิกใส่ร้ายคนอื่น และก็เลิกโกหกได้แล้วมั้ง มันไม่ดีเลยนะ รู้ไหม คนอื่นเขาเดือดร้อนเพราะคำพูดโกหกของเธออ่ะมันมากแค่ไหน หลังจากนั้น หนูนิดก็ขาดเรียนไปหนึ่งสัปดาห์เต็มๆ ตลอดเวลานั้น เธอทบทวนตัวเองอยู่ในห้อง และยอมรับว่าการโกหกทำให้คนอื่นต้องเดือดร้อน ต้องเสียใจ พร้อมๆกับรอให้ปากนั้นค่อยๆหดและหายไปโดยสมบูรณ์ เมื่อสำนึกผิดแล้ว หนูนิดก็ตั้งมั่นว่าจะไม่โกหกอีก เธอจะพูดแต่ความจริง เจ้าปากปีศาจนั้นจะได้ไม่มีโอกาสกลับมาหาเธออีกเป็นครั้งที่สอง ปากปีศาจนั้นก็คือผีร้อยปากที่จะโผล่ขึ้นมาตามเนื้อตามตัวของคนที่ชอบพูดโกหก เพราะมันเกิดจากผีของคนที่พูดโกหกจนตัวตาย จำไว้ว่าอย่าพูดโกหก เพราะไม่อย่างนั้นปากประหลาดเหล่านี้อาจจะปรากฏบนร่างกายของคุณในสักวัน